เออผมไม่ได้บอกแล้วว่าดีแล้ว
เจฟเจฟเจฟ นี่ของกูอย่ายุ่ง
คือคือคือดีมากเว้ยคิวเพราะว่าเกมนี้
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
คือคิวเข้าใจเปล่าว่าเกมเนี้ยแม่งคนเล่น sup น้อยมากเว้ยไม่ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรไม่ค่อยอยากเล่น sup กันเนี่ยเกมเนี้ย
โอ้ยเกมนี้ให้ผมเล่นซับตลอดทั้งเกมเลยก็ได้เว้ยผมชอบน้องมากเฮียกูอยากได้สักตัวหนึ่งผู้
เฮ้ยดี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  ดี
มาใส่ชุดน้องเจฟมาเดี๋ยวพ่อซื้อให้
นี่ไงนี่ไงเออก๊อตเองได้เวลาเองเฉิดฉายเลยเว้ย ถ้าเองมาเล่นกับพี่นี่เป็นแท้งแล้วก็ไอ้ carry ดี ดี พี เอส
มา
ของจริงนี่หว่า
อุ้ย ต้มเตี้ยมน่ารักมากดูดิดูดิดิ
Thirty seconds before you attack. Get ready.
เฮ้ยดำฉลามดำดิน
ตอนดำดินอ่ะไม่โดน damage นะเว้ยเองเอาไว้หนี ได้
When I see someone with powers like yours, I think, wow, I mean, how can I compare?
แล้ว ulti เองอ่ะ ulti เองอ่ะ พยายามไปพยายามไปอยู่ ไอ้ก้นเหวเว้ย
Don't, don't compare.
เวลาเอง อมฝั่งนู้นอ่ะเองเวลาเองจะบ้วนทิ้งอ่ะเองไปบ้วนตรงเหวเว้ยเองมันจะคุ้มกว่า
You just spread your light.
เปิดประตูยังไงอะ
เข้าใจป่ะตัวเองอ่ะ รอรอรอยังไม่ถึงเวลา
The battle starts in five, four, three, two, one.
เฮ้ย เหี้ย team up ว่ะของจริง
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
นี่ team up ไอ้น้อง
If I didn't have Tandy, the Dark Force would have taken me a long time ago.
อยากรู้ว่าเจฟมันเกิดมาจากอะไร
เจฟมันเป็นฉลามมาก่อนถ้าจำไม่ผิดตาม comic มันเป็นฉลาม
Much better. On your toes. Here they come.
แล้วทีนี้เหมือนมันกลายพันธุ์มั้ง
Oh, I'm fine. Don't mind me.
จำไม่ผิดนะ
Thank me later.
ก็ยิวก็ สบายใจ
Just embrace the light.
แม่งยืนยิงอย่างเงี้ยเลยเนี่ยยืน
ซับดีอะกูบอกเลยกูซับดีมาก
เนี่ยยืนยิงยืนยิงอย่างเงี้ยได้เลยนะผมยืนยิงอย่างเงี้ยได้เลยเนี่ย
Feeling stronger already.
อ๋อ ใครเข้าไปแล้ววะ
Don't let them do this, Tandy. Welcome to the Dark Force Dimension.
โอ้ยเหี้ยไม่ไม่มีซับไอ้เหี้ยซับไม่หนา โอ้โหซ้าย
Get in there.
ปีเตอร์ปีเตอร์มา
เออเห็นแล้ว เริ่มไปซ้าย
Glad to help.
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่ปีเตอร์ให้ ไปนะ
I feel like myself again.
อืมปีเตอร์ไปแล้ว ต้องดันนะดันได้เปล่า
ปีเตอร์อยู่นี่
ไหน
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย
Oh, you went down pretty hard.
เร็วมากค่ะฉลามกู
ตายไป
แต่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 จื้อเหม่งมีอะไรจื้อเหม่งมีอะไร <laughs> น้องเจฟมีอะไร เจฟมีอะไร
Just another
เจฟมา
รัว
soldier after
แล้ว
เลย
all.
พี่ๆครับเจฟมาแล้วครับ
Well done, my son.
กดรัวเลย น้อง ที่ยืนยิงฟรี
เอาไปเลยฮิว
ตัวที่ยืนยิงฟรีฮิวฮิวเฮงเฮงอร่อยอร่อย เออรู้ได้ละดันเลย
Darkness, how
มาด้านบนฮิว มาด้านบนมาด้านบน
Get that vehicle to its destination.
Get in there.
ตาย
Now I'm trying to make sure nobody else
Bring on the chaos.
Can always count on me.
ไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่ ตาย
แคปตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากัปตันให้
Get ready. Here come the bad guys.
อุ้ยเชี่ยทำไมกัปตันหนาจังวะ อุ้ยหนาเกินกัปตัน เออ ตายไป
เออสวย
ตายไปน้อง
โอ้ไอรอนแมนแม่งจีกูใหญ่เลย
เองต้องอยู่หลังเว้ยเองนำหน้าไม่ได้เองเป็นแค่ไอ้ซับอะ
เมื่อกี้กูอยู่หน้ามากมั้ง
Leave them to Khonshu!
คอนชู
โอ้ตกอีก โอ้ยไม่สวย โอ้ไม่สวย
Keep going! The perfect hex!
รับมาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยติดไม่มี
Don't mind me. My thanks.
Please, we're hurt.
บ๊ายบาย
So it begins.
โอ้ยติดรถ
โอ้ย ตีสักทีได้โปรด
โอ้โหกูโดนต่อยเตะรถเลย
อะไรเทเบิลวะ
หุ่นยนต์เราไง เห็นไหม โอ้ยทันวะ
โอ้โหทีไม่ทันเนี่ย เกือบ
Appreciate
คิวอมได้นะคิวอมดิ
Get that vehicle moving again!
อมอมแล้วบ้วนอมแล้วบ้วนไปบ้วนลงเหวบ้วนลงเหว
ว้าวเฮีย ฆ่าสาม
เอออย่างนี้แหละมันดีโอ้โห
ดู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  ไอเพื่อนก่อน
พี่เทนดี พี่เทนดีน้อง
พีชีพอะ
เออพี่เทนมาดีน้อง
เฮ้ย ผมต้องเติมแล้วว่ะ ไม่ไหวว่ะโปรข้างแม่งเลยโมชั่นซิกนงซิกเนตอะกูกูรักน้องเจฟกูไม่สนใจทั้งนั้น
ชอบ ชอบ ชอบชอบ ชอบชอบเพื่อน
เย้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 
Don't turn back now! You can't hide from the light.
Us against the world!
ดันได้น่ะดันได้ดันได้ เหี้ยไม่ตาย โอ้ ฮิวหน่อยฮิวหน่อย เอาคิวไปไหนละ โอ้โหเหี้ยตาย
สไปเดอร์แมนอีกแล้ว เกลียดกูหรือไงอ๋อไอรอนแมนนี่อ่ะ
เปิดช่วยขนาดนี้แล้วมันยัง ยังรีแลกอีกเหรอวะถามจริง
เฮ้ยสี่สี่ศูนย์เก้าศูนย์ไม่เป็นไรเว้ย
Bring on the chaos!
ตึงนะ
Come on, time!
ระดับมัน
Thanks.
ตึงนะจ๊ะ
Almost went dark there.
แต่มีปัญหาเรื่องเฟรมมากเลย
We are undefeatable!
ไหนวะสไปเดอร์แมนไปไหนวะ
เอองงว่ะ
มันมันมันอย่างนั้นแหละตัวมันจะสับสนอยู่
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
โอ้โหตายโดนที่อะไรวะโดนมันด้า
วันด้าต้องอย่างนี้
Don't mess with the Amazing
ไอ้เหี้ยไม่โดนสักตัว
อ๋อโดน
Spider-Man!
ulti สไปเดอร์แมนเฮียผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยว่ะ
แอนติสไปเดอร์แมน
ไอ้สัส แล้วโลกิทำอะไรได้อะ
ไม่
ไรประโยชน์เหรอ
โลกิฮิว ไม่ไรประโยชน์เลยโลกิเก่งมากโลกิ ulti มันสามารถก๊อปก๊อปตัวไหนก็ได้แล้วก๊อป ulti อีกฝั่งได้ด้วยก๊อปเป็นตัวไหนก็ได้อะ
The Iron Fist awaits your command.
เออ แล้วปล่อยร่างแยกแล้วร่างแยกช่วยฮิวเพื่อนได้ด้วย
เขาเป็นเกมจีนเลยอ่ะโอ้โห เขาเป็นเกมจีนเหมือน
ไม่ใช่เกมจีนเนี่ยเหรอเกมนี้เกมจีนเนี่ยเหรอ
เดลต้าฟอร์ไม่ แซวไง คุณไก่ได้ผมแซวเดลต้าฟอร์สเลยเหรอ
งงอยู่
You have my bow.
ใครมันเป็นสไปเดอร์แมนข้างๆกูวะ
ครับเหรอ มันล้วงอะถูกแล้วมันเป็น ดี พี เอส แต่มันต้องล้วงเว้ย ถือว่าสไปเดอร์แมนเล่นดีนะ ตายไปเหี้ยสไปเดอร์แมนเล่นกับกูอะ เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไร
แม่งแม่งแม่งใช้สูตรผมไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเอาบ๊ายบายอร่อย
โอ้ยเหี้ยหลังเพียบเลย
โอ้โห เหมือนกันเลยแม่ง
แม่งใช้สูตรผมไอ้ เหี้ย
Only sixty seconds left. Us against the world!
ไม่เป็นด่านนี้อร่อยเว้ยด่านนี้โคตรอร่อยเลย
ฉลามมันชอบงับคุณ
ไอ้จ้า ไปละ
อันติมาแล้ว รอกลาง
เอ้ยไปอมไปไปไปอมกลางวงให้หน่อยดิเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้ดันดันได้
So where do I rank on the list of best fighting?
ตายไปเหี้ย
Down to thirty seconds.
นิมนต์ไปหนึ่ง
โอ้ โอเค
โอ้ยช่วยด้วย
เอาเลยเลย
น้องหลามโดนยิงน้องหลามโดนฉลาม
ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่
Get that vehicle moving again!
ยิงอยู่ยิงอยู่
กูไปกูได้บินได้
โอ้ยเชี่ยเกือบตายแล้วสไปเดอร์แมนเกือบตายแล้ว
The final ten seconds!
ตายเลยนะ
You get a web! You get a
ต้องดันแล้วนะหนึ่งจุดห้าวิต้อง ดันต้องดันต้องดันดันแล้วดันดันเลยดันเลย
You'll have to keep fighting until we have a winner.
ไม่ดันแพ้
We are undefeatable!
มีทันปะล่ะ มีแม่งปะล่ะ
Vehicle reached a checkpoint.
แม่งปะล่ะ
Keep up the momentum.
ไอ้เหี้ยยิงแม่งบ้าเปล่ายิงไอรอนแมนกลางอากาศได้บ้าเปล่า ล่อเพื่อนเนี่ย
Don't mess with the amazing Spider-Man!
อ๋อ ผมรู้แล้วตัวผมถ้าดำดินแม่งจะเพิ่มเลือดได้
อืม
กูอยากล่อกูอยากจะล่อไอรอนแมนมาตบประโลมจริงเลยไอ้เหี้ย
ไอรอนแมนปวดไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมนอะมันเป็นดีเที่ป่วนมากเลยถ้าเล่นเป็นอะคือโหดมาก ไม่เชื่อไม่เชื่ออยากรู้ว่ามันเล่นมันเล่นโหดยังไงคุณลองเล่นดูเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่ามันเล่นยากมาก ไม่ใช่ง่ายๆเลยสไปเดอร์แมนอะ
One step closer to saving the world. The rich just keep getting richer. Some things never change.
ผมขอเดินดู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 
อยู่หลังแล้วก็ฮิวนั่นแหละ
Only sixty seconds left.
สไปเดอร์แมนอยู่ไหนวะไอ้กูกูหมุนห้องจนแบบกูจะไอ้นี่อยู่แล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
That's it!
ไหนถังมะ
Don't let anything stand in your way.
เห็นแล้ว ไหนแล้ววะ
Maximum Pulse!
นี่นี่นี่
ล่อมาแล้ว
ผมโดน
เฮ้ยมันแดกใครไปอะเจฟฝั่งนู้นอะ
แตกผมมาเลยแต่ไม่เป็นไรผมบินได้ผม ไม่ซีเรียสคุณโยนผมลงก็ไม่เป็นไร
Down to thirty seconds.
ผมโดดได้ไง
So long, turret. I'm shipshape.
ได้ได้
โอ้ยไม่มีใครช่วยเลยอะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
Final ten seconds.
ต้องเข้าใจว่าแม่งแม่งตัวล้วงสองตัวสามตัวฝั่งนู้นอ่ะ
เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด
เนี่ยสไปเดอร์แมนมึงแม่งเล่นไอ้นี่กันเลย
You'll have to keep fighting until we have a winner.
เฮ้ยต้องไปดันไว้ดัน ไว้ ไม่ดันไม่ได้ อยู่อยู่อยู่ดันไว้ดันไว้
ไปซะ
Double K
ไปซะ
O!
ค่ะ
So close!
อยู่หลังไปแมนอยู่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้
ตายห้าเฮียเมื่อกี้โดนฆ่าไปห้าตัว
เฮ้ยเฮ้ยชนะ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 ได้ชนะได้ ชนะได้ชนะได้
เอากับตันลง
ชนะได้ชนะได้ สวยสัตว์ชนะได้เว้ย สวย สวย
มึงอะกูมีคมที่แทงกันอยู่สไปเดอร์แมน
สวย ชนะได้น้องแค่เนี้ย
แล้วแล้วต้องเจฟก็ชนะยาว
Another epic victory!
ชนะได้เว้ย
เฮ้ยได้ achievement ด้วยโอ้ย เอ็ม วี พี เฉยเลย
แน่นอนฉันได้แชร์ฉันได้ เอ็ม วี พี ไงล่ะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ เอ็ม วีพี
ฉลามมันชอบงับคุณ
ได้ไงยี่สิบหกตัว ไม่ได้ เอ็ม วี พี ได้ไงอะฆ่าไปยี่สิบหกตัวไอ้เหี้ย
ข้าวไปกี่ตัวนะ
ยี่สิบหก
เฮียต้องใครใคร support ใคร support พูดดิพูดดิชื่นใจ
เฮ้ยมันก็ต้องน้องเจฟอยู่แล้วปะวะ
เออน้องเจฟอยู่แล้ว
อืมเจฟของดี เจฟมาฮิวแรง
ใช่ ฮิวให้อย่างดีเลย support ให้อย่างดีเลย